อ่า safe safe
อย่าเอ่ยชื่อ
แต่ก็อย่าเอ่ยชื่อแต่ก็ใจจริงก็อยากจะแบบกระจายข่าวไงแต่ก็กลัว
ได้ นะห้าสี่สามสองพี่ตุ๊กคะล่าสุดเห็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องครูสอนร้องเพลงครูสอนดนตรีของลูกคืออะไรคะ
อ่า ก็คือเหมือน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 แจ้งให้ทราบอะค่ะบางทีคือมามาทราบตั้งแต่ก่อนแล้วก็ทีหลังแบบบางทีเราก็ ช่วงเรียนเราก็เหมือนประชาสัมพันธ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้คน พอจะทราบในสิ่งที่เราโดนมาก็อันดับแรกเนี่ยไม่ได้อยากให้ใครเจอแบบเรา อันดับสองเนี่ย ก็ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าบางท่านบางบ้านเขาก็มาเรียนมาเรียนเหมือนว่าตามเหมือนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะจะรับผิดชอบในหน้าที่ตรงนี้ให้ทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้เรายุติ การเรียนแล้วเพราะว่าถ้าดีก็คงไม่เรียนแค่นั้นแหละหมายถึงว่าถ้าสิ่งที่เราเจอนะคะ
คือที่สิ่งที่เขากระทำกับทางเรานี่คือยังไงครับเราบอกคร่าว
คร่าวๆนะคะจริงๆแล้วมีในหลายแง่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ตุ๊กและคนอีกสิบกว่าคนโดนแล้วก็จะจะจะเจอมาในหลายรุ่นก็คือเหมือนเหมือนพอเป็นรุ่นเราอะค่ะเราก็ไปทราบว่าอ๋อรุ่นก่อนเราห้าปีสามปีสองปี ทุกคนจะเข้ามาเรียนแล้วก็หนีออกไป ว่าเจออะไรบ้างใช่ไหมคะก็แน่ๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหุยดูคลิปนั้นเรารู้สึกแบบมันมันคล้ายมากเลยค่ะคือการชักชวนให้สะเดาะเคราะห์นึกออกใช่ไหมคะเรื่องไหน หล่อพระที่ไม่เคยเห็นพระ เออเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยเรื่องทำบุญ ก็ก็เป็นเรื่องความเชื่อก็ข้ามเรื่องที่เราซื่อบื้อไป <laughs> ก็ สินค้าอ่าแบบว่าชา ยานัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายสินค้าระหว่างเรียนการขายคอร์สเรียนเป็นปี เป็นเป็นแพ็ครายปีอะค่ะแล้วก็พอเราเรียนแล้วก็อ๋อไม่ว่างไม่มีเวลาอะไรประมาณนี้แล้วก็ระหว่างแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องความเชื่อเยอะเยอะอ่ะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคือเรื่องทำบุญแต่พอดีว่าของตุ๊กอ่ะมันไม่ได้ตกเรื่องทำบุญของตุ๊กก็เป็นเรื่องสตางค์เรื่องเรื่องขายของแต่จริงแล้วคนอื่นๆอ่ะจะเรื่องทำบุญเยอะๆ
แปลว่าเราโดนหนักจนเราต้องตัดสินใจที่จะแบบ วาง
คือ attitude ในระหว่างเรียนด้วยอะค่ะคือตุ๊กก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนหวงแบบลูกขนาดนั้นนะคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบครูแบบโอสคูลก็ชอบแบบมีวินัยหรือโบราณก็ชอบแต่ว่าลักษณะที่ตุ๊กรู้สึกว่ามันเหมือนบูลลี่ แบบโคมแบบมันมันมันกดทับอะ เด็กมันก็จะไม่เบิกบานที่จะเรียนนะคะหรือว่าการแบบพูดแบบว่า หืมทำแบบว่ากระตุ้งกระติ้งแบบนี้อันนี้ออกไหมมันมันตัวมันมันไม่ดีแล้วก็แบบเหมือนหยาบคาย แบบใช้คำว่าอะไรอะแบบว่ากดขี่อะค่ะมันเขาเรียกอะไรอะเออหยาบคายแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกๆคนก็เจอหมดทุกๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าลูกเราก็โดน
อะไรนะคะ
ลูกเราก็โดน
ไอไอเรื่องดุนี่โดนเต็มๆอยู่แล้วค่ะเรื่องกดขี่หรือว่าหยาบคายอันนี้โดนมีจริงๆแล้วมีคลิปด้วยมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อยู่ในขั้นชั้นศาล อันนี้บ้านเราไม่ได้โดน ตุ๊กทราบมาอย่างนั้นแล้วก็คนที่โดนจะอายุเกินยี่สิบไง จริงๆแล้วมันก็ดำเนินคดียากแหละเข้าใจแต่ว่าตุ๊กก็ได้แต่เป็นกระบอกเสียงจริงๆเพราะว่าการเป็นครูคนมันต้องต้องต้องเหมาะสมเนาะอืม
เราลูกเรามาเล่า
แต่ละบ้านมาคุยกันแล้วรู้เรื่องเหมือนกัน
เหมือนกันเดะก็คือวันที่ตุ๊ก หยุดใช่ไหมคะก็จะมีท่านที่เลิกก่อนนะคะหยุดก่อนเราก็มาพูดคุยกันเป็นสิบ แล้วมันเหมือนกันนะคะวิธีเหมือนกันวิธีเหมือนกันก็คือ ครูร้องเพลงจะ ชักชวนในวงเล็บบังคับให้เรียนครูเปียโนแล้วครูเปียโนก็ทำตามขั้นตอน อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบว่า ชักจูงแต่ตุ๊กเล่นบังคับแบบให้ซื้อเปียโนทุกคนฮะทุกคนต้องซื้อเปียโนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งที่บ้านตุ๊กก็มีอยู่แล้วด้วยนะหลังหนึ่งให้ซื้ออีก อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกันเลยค่ะวิธีเหมือนกันคำพูดเหมือนกันวิธีข่มขู่ แทบจะใช้วอร์ดเดียวกันเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคำพูดนี้แปลกๆมันมันเหมือนจะเราคิดไปเองหรือเปล่านะแต่พอฟังอีกสิบกว่าท่านก็คือเหมือนกันเดะ ใช่
ยืนยันได้ว่าการตัดสินใจ
โอ้แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าพอออกมาแล้วแสดงตัวคราวนี้มากกว่าสิบสิบท่านเลยค่ะทุกคนบอกว่าโดนหมดแล้วก็จริงๆแล้วนักดนตรีเขาก็ไม่อยากให้วงการดนตรีเสื่อมเสียด้วยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้ อยากให้รู้เป็นคนๆไปอ่ะแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้เสื่อมเสียด้วย
ตอนนี้ยังมีผู้ปกครองรายใหม่ๆเข้าไปเรียน คนใหม่ๆที่แบบว่าไม่ใช่ครู
เอาจริงๆไม่ทราบแต่ถ้าทราบ ก็จะแจ้งเขานะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ตุ๊กว่ามันตุ๊กไม่ได้แบบมีความโกรธแค้นเลยเพราะรู้สึกว่าเราเราเป็นคนตัดสินใจเองแล้วเราก็โตแล้วแม้ว่าทุกอย่างทำให้เราหลงเชื่อเนี่ย ในในศาลก็เขาก็เหมือนบอกว่าเออก็เราซื้อเองเนี่ยอ่ะใช่ไม่เถียงแต่ตุ๊กก็ไม่อยากให้เด็กคนไหนโดนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะถ้าตุ๊กรู้ว่ามีใครตุ๊กก็จะบอก
แต่แสดงว่าลูกเรา
อยู่ในอยู่ในไม่รู้เรียกไม่เป็นอยู่ก็ไปไปขึ้นศาลนะคะอยู่ในช่วง ไปไปเจอกันที่นู่นนะคะ
เหมือน พูดคุยไหมบนศาลชั้นศาลครั้งแรกไหมครับ
เออจริงๆแล้วเจอเจออ๋อเดี๋ยวก่อนเจอเจอไปแล้วหนึ่งแต่ว่าเขาไม่มาค่ะเดี๋ยวน่าจะมีเขาเรียกสืบพยานนะคะ
นี่มีขั้นไก่เกลี่ยไก่เกลี่ย
อ่าน่าจะเรียกอย่างนั้นนะคะแต่ว่ารู้ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเรียกสืบพยานเรียกถูกไหมคะ
ใช่
อ่าเรียกเรียกอย่างนั้น
ก็จะมาไต่
ทางเราสิเคยไปนัดนอกรอบแล้วก็ขอพูดคุยแล้วไม่เป็นผลค่ะ ไม่เป็นผล ไม่เป็นผลดีด้วยค่ะ แบบแบบเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับเราดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวพี่ตุ๊กเองอยากให้แบบบทสรุปเป็นยังไง
บทสรุปอ่ะ คือเท่าที่เคยแจ้งเขาอะแล้วเขาเหมือนไม่ยอมรับแล้ว แล้วยังเหมือนทำไม่รู้ไม่ชี้อะค่ะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเห็นใจ และสำแบบว่ามีสามัญสำนึกอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กก็จริงๆแล้วอยากได้อย่างเดียวคือไม่ได้อยากให้ใครเจอแบบนี้แล้วแค่นั้นเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านอะ การที่เรียนชั่วโมงละสามพันอะมันเป็นมูลค่าที่ไม่ได้น้อยนึกออกปะคะมันเป็นราคาที่พรีเมียม แล้วบางคนก็ไม่ได้สะดวกแต่ตั้งใจเก็บออมให้ลูกอ่ะแล้วพอตุ๊กมาคุยอ่ะหลายๆบ้านเป็นแบบนั้นเลยไม่ใช่เป็นราคาที่จ่ายสบายๆหรือเหลือแล้วการที่เขาอุตส่าห์อดออมมาให้ทำในสิ่งที่ลูกรักอ่ะแล้วยังมาเจอแบบเนี้ยเห็นใจอ่ะแล้วยิ่งตุ๊กรู้ว่าเออเขาดูเราแล้วเขาก็เห็นเห็นบ้านเราเรียนก็เลยลองมาเรียนดูก็รู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกเห็นใจเห็นใจจริงๆเพราะว่า ลูกเราก็เรียนเยอะแล้วเราก็รู้ว่าเราก็ ไม่ได้จ่ายสบายๆเหมือนกัน
กฎหมายจะทำอะไรเขาได้บ้าง
อะไรนะคะ
กฎหมายจะทำอะไรได้บ้างจากที่เราไปดู
อยาก รู้เหมือนกันแบบอืม
เพราะ
ยังยังไม่จบค่ะเราไม่รู้ว่าที่พูดไป <laughs> ยังไม่จบ
อันนี้เราแจ้งความในฐานะอะไรครับที่เรา
เขาเรียกฟ้องใช่ไหมคะเป็นค่ะ
เหมือนคดีฉ้อโกงไหมหรือคดีอะไรอย่างเงี้ยที่
เป็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กไปดูอันไอ้อยู่มันอยู่อยู่ในขั้นตอนอะไรเงี้ยไม่รู้มันน่าจะพูดได้ไม่เยอะเนาะมันน่าจะยังพูดได้ไม่เยอะ
ในราคาที่มันสูงมากก็คือแปลว่าไม่ได้การันตีว่าสถาบันนั้นจะดี
อ๋ออันนี้เป็นไปเรียนที่บ้านด้วยค่ะ ตุ๊กเลยเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเรียนที่สถาบันอันนี้รู้ซึ้งเลยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอาจจะรู้อยู่แล้วนี่คือแย่มากเลยอะ ไปเรียนที่บ้านเพราะฉะนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะแล้วเหมือนตุ๊กสอนเองที่บ้านอะ ตุ๊กไม่ได้มีผอหรือเจ้าของสถาบันควบคุม ตุ๊กเรียนที่บ้านค่ะเป็นที่บ้านทั้งสองเลยค่ะทั้งสองวิชาเลย
ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองแล้วพอเจอแบบนี้ในการเรียนอย่างอื่นต้องมีการสแกนหรือว่ายังไงครับ
ปกติอะก็พยายามพยายาม <laughs> ใช้สมองแล้วนะอะไรเงี้ยก็พูดได้เลยยอมรับเลยว่าพลาด รู้สึก คือเรื่องสตางค์อะโอเคเราเราเราซื่อบื้อเองอย่างอื่นเราก็ฟุ่มเฟือยมันก็มีเนาะแต่อันเนี้ยเหมือน เด็กอะมันก็มันก็เจอเนาะในจุดที่เหมือนถูกทำให้เสียใจอะก็รู้สึก แย่ที่ตัวเองไม่ไม่ไม่ดูเพราะยังไงเราก็คือผู้ปกครองอะ เราควรจะดูแลเขาดีๆอะการที่เราแบบจัดหาครูหรือติดต่อครูมันก็เป็นหน้าที่เราก็รู้สึกผิดแหละแต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆแล้วชีวิตมันก็ต้องเจอหลากหลายทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตก็เป็นบทเรียนอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จะเจอนู่นนั่นนี่บ้างเราก็จะได้มีทั้งภูมิต้านทานแล้วก็การรู้จักเอ่อเลือกแยกแยะวิเคราะห์ถ้าทุกอย่างแบบเลือกถูกหมดถูกต้องหมดเราก็คงไม่ไม่ไม่ได้เจออะไรที่มันแตกต่างเนาะอันนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมันเป็นไลฟ์เป็นชีวิตแหละ
ตอนนี้
โอเคค่ะโอเคไม่ไม่ก็พูดคุยไปก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตแหละน้องไม่ได้แบบเป็นอะไรมากเพราะว่า มันก็ไม่สั้นสามปี แต่มันก็ไม่ได้ว่านานบางท่านห้าปีหกปีนะคะที่เราไปคุยอะค่ะ ก็ก็ก็โอเคของน้องไม่ได้แบบนั่นมากแต่ส่วนใหญ่ของบ้านตุ๊กอะจะเป็นแม่ที่โดนเรื่องสตางค์ไปเยอะ
ท้ายนี้ค่ะอยากอยากพูดถึงการสนับสนุนน้องในทุกๆทางบ้างเราต้องเรียนอะไรบ้าง
โอ้เขินเลยอะ
กี่อย่างคะตอนนี้
บางทีมันเยอะไปมันต้องอายนะ
มีเห็นชกมวยแล้วหนึ่ง
ชกมวยอันนี้ไปเล่นๆไปไปแบบว่าก็ก็ออกกำลังกายน้องน้องตื่นขึ้นมาแล้วน้องก็บอกว่าอยากอยากลองแล้วทีนี้ที่บ้านอ่ะบ้านอยู่โซนนวมินทร์อ่ะค่ายมวยเยอะรู้ใช่ไหมคะตุ๊กก็เปิดอุ้ยเยอะแบบสะดวกอ่ะขับไปสามนาทีก็แบบแปดโมงเช้าชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเรียนมวยไทยเป็นเจ้าของก็น่ารักอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วก็จะไม่ไม่อาจจะไม่มีเวลาเอ่ออันที่หลักเลยก็คือฮอกกี้แหละฮอกกี้น้ำน้ำแข็งเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายอันนี้หลักๆนะคะแต่เอ่อทิกเกอร์ใช่ไหมคะปีนี้น้องก็โชคดีได้รับการคัดเลือกเป็นทีมชาตินะคะแต่ว่าทีมชาติก็ก็มีหลายทีมนะคะมี A มี B มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่ได้อยู่ทีม A แต่ว่าก็เป็นอันนี้น้องก็ตอนนี้อันนี้อยู่เลเวล J ก็น้องก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเบาลงได้แล้วประจวบเหมาะกับอยู่ม สี่ น้องน่าจะไปทางต้องเริ่มติวแล้วแล้วเราอะเรียนโรงเรียน ทางเลือกเขาเรียกโรงเรียนทางเลือกนะคะมาตลอดความหมายก็คือวิชาการเราจะเบามาก แล้วน้องก็เลือกคณะที่ยากนิดนึงก็เลยเหมือนตอนนี้น่าจะเริ่มติวแล้วแล้วน้องก็จากฟิกเกอร์ก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ช อาสอนแล้วใครอยากเรียนกับโค้ชพี่แพรวมาสมัครได้นะคะไอ้มามามาได้นะสอบถามได้
ขออนุญาตค่ะต่อเดือนต้องทุ่ม เท่าไหร่ หลักล้านเลยไหมคะไม่ถึงโอเคไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงถ้าถึงก็ ถ้ามีอ่ะพร้อมทุ่มแต่ไม่มีให้ทุ่มขนาดนั้น
แต่ว่าอาจจะเฉียดหกหรือเปล่า
ก็ก็เนาะเดี๋ยวนี้เรียนอะไรมันก็ค่อนข้างกรุงเทพเนาะมันก็ไม่ไม่เบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็ มันก็อายแล้วดูว่า
แม่ต้องภูมิใจ
ภูมิใจใช่ไหมแต่แล้วเราก็ต้อง ให้ประมาณกำลังตัวเองด้วยนะอันนี้ก็รู้แต่ว่าตัวตัวเองพอดีก็ตัวคนเดียวแล้วตัวก็ ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะก็ค่อนข้างจะมีเรื่องเดียวที่เราแบบทุ่มเทอะค่ะ คือ จริงๆแล้วอะถ้า จะตึงทำไมเนี่ยถ้าถ้าถ้าดูแลเขาได้ มากกว่านี้ เดี๋ยวจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้ด้วยก็อันนี้ก็ตามกำลัง ค่ะ
ให้ลูกทำได้ทุกอย่างนะแม่
ใช่พอดีเราก็มีภารกิจเดียวด้วยแหละก็นอกเหนือจากการทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ all I have นะก็เป็นคนเดียวที่เรารู้ว่าเราแบบ เออเรามีชีวิตอยู่เพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยอืม เออ ค่ะ ค่ะ
ตาเลย
ได้ได้ หายแล้วค่ะโอเคแล้ว
ยกเอานี้นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะเดี๋ยวเรา
นิดนึง
ขอบคุณค่ะโอ้พี่ชาติอีกแล้ว